ทำรับเหมานะครับบริหารคนแบบนี้นี่เอาอยู่แน่ครับผม หนึ่งนะครับคุณในฐานะเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับคุณต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำนะครับแสดงความกล้าหาญแสดงความรับผิดชอบออกมาให้ทีมงานของคุณได้เห็นนะครับเคยได้ยินไหมฮะคำว่าความดีในเข้าตัวข้านะครับส่วนเรื่องไม่ดีเรื่องแย่ๆไปตราหน้าอย่างลูกน้องนะครับสมมุติว่าทีมงานนะครับทำงานไม่มีคุณภาพทำงานออกมาได้ผิดพลาดนะครับแล้ว owner หรือว่าเจ้าของโครงการเนี่ยเขามาตรวจนะครับและเขาตำหนินะครับคุณจะต้องแสดงความกล้าหาญแสดงความรับผิดชอบออกมานะครับกล้าชนกับปัญหานะครับไปพูดคุยเลยนะครับว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ความผิดของลูกน้องคุณไม่ใช่ความผิดของทีมงานคุณเป็นความผิดของตัวคุณเองที่คุณไม่สามารถอบรมฝึกฝนพนักงานเนี่ยให้ทำงานออกมาได้มีคุณภาพได้นะครับแสดงความกล้าหาญแบบนี้ออกไปแสดงความเป็นผู้นำแบบนี้ออกไปนะครับทำแบบนี้แล้วนะครับแล้วทีมงานจะรักคุณนะครับลูกน้องจะรักคุณผู้รับเหมาช่วง partner เนี่ยจะรักคุณศรัทธาคุณนะครับและก็จะอยู่ลุยสู้กับคุณต่อไปแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็ตามนะครับจำเอาไว้เลยนะครับ สองนะครับเจ้าของกิจการนี่จะต้องรู้จักวางตัวให้มันเหมาะสมถูกกาลเทศะนะครับมีระยะใกล้ชิดระยะห่างนะครับระหว่างตัวเรากับพนักงานระหว่างตัวเรากับลูกน้องนะครับผมไม่ได้บอกว่าห้ามให้เราเนี่ยไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับลูกน้องนะครับทำได้เลยนะฮะเดือนละครั้งสองครั้งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเมาแอนะครับ หัวราน้ำนะครับไปกับลูกน้องซะทุกวี่ทุกวันนะครับแบบนี้ก็ไม่เอานะฮะลูกน้องเขาไม่ยำเกรงนะครับคุณจะต้องรู้จักวางตัวให้มันเหมาะสมนะครับอันไหนคือเล่นอันไหนคือจริงนะครับอันไหนคือได้อันไหนคือไม่ได้นะครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วลูกน้องหรือว่าพนักงานหรือว่าทีมงานนี่จะให้ความเคารพนับถือในตัวคุณอย่างแน่นอนครับสามพระเดชและก็พระคุณนะครับเราอาจจะเคยได้ยินมานานแล้วอะไรคือพระเดชและก็พระคุณนะครับเคยได้ยินในเรื่องของการบริหารว่าต้องใช้พระเดชและก็พระคุณควบคู่กันนะครับพระเดชก็คือวินัยนะครับจำไว้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนพระคุณก็คือน้ำใจ นะฮะวินัยหมายถึงอะไรหมายถึงบทลงโทษนะครับเราต้องมีพระเดชเราต้องเด็ดขาดนะครับอย่าให้โอกาสคนพร่ำเพรื่อนะครับถ้าจะเด็ดขาดก็เด็ดขาดไปเลยถ้าจะชัดเจนก็ชัดเจนไปเลยนะครับลูกน้องทำผิดให้โอกาสหนึ่ง สอง สามครั้งนะครับจะตักเตือนด้วยวาจาตักเตือนด้วยอักษรครั้งต่อไปเนี่ยปลดออกนะครับเชิญออกไล่ออกนะครับก็เด็ดขาดไปเลยอันนี้ก็คือพระเดชนะครับความมีวินัยในองค์กรของเราจะต้องมีนะครับส่วนพระคุณนะครับก็คือเรื่องของน้ำใจซึ่งหากเรามีแต่พระเดชอย่างเดียวมีแต่ความเด็ดขาดอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยตึงเกินไปพนักงานทีมงานลูกน้องเนี่ยก็จะทำงานด้วยความอึดอัดใจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความมีเมตตาเรื่องของความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะครับเราควรจะแสดงออกไปให้ทีมงานได้เห็นนะครับรู้จักยกย่องชมเชยทีมงานบ้างนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เอาแต่ว่าจะด่าอย่างเดียวนะฮะรู้จักสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับเรื่องของความเจ็บไข้ไม่สบายทีมงานบ้างนะครับหรือหากเรามีโอกาสช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองแต่เน้นย้ำว่าจะต้องอยู่ในความเหมาะสมนะครับเราพิจารณาว่าเราช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็ มันมีเหตุสมควรนะครับเช่นเขาเจ็บไข้ไม่สบายนะฮะเราควรจะ support ออกก่อนไหมนะครับในการนำเขาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับไปตรวจหมอไปพบแพทย์นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันโอเคนะครับเราก็ควรจะแสดงน้ำใจช่วยเหลือเขาออกไปก่อนหรือว่าหากลูกน้องทำผิดพลาดอะไรบางอย่างมานะครับแต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับเราควรจะสอบถามนะครับมีเหตุมีผลนะครับในการพิจารณานะครับไม่ใช่ว่าจะลงโทษอย่างเดียวนะครับถ้าอันไหนที่มันพออนุโลมได้อันไหนที่มันพออะลุ่มอล่วยกันได้นะครับเราพิจารณาว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับความผิดพลาดตรงนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อองค์กรนะครับเราก็ควรจะหยวนหยวนก็ได้ในบางครั้งบางโอกาสนะครับหากเรามีทั้งพระเดชและก็พระคุณนะครับควบคู่กันไปนะครับในการบริหารคนนะครับลูกน้องเขาก็จะทั้งรักเคารพยำเกรงเรานะครับแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเรานะครับพร้อมที่จะลุยกับเราต่อไปครับผม สี่นะครับคุณจะต้องมีความรู้มีความสามารถนะครับในระดับที่ทีมงานพนักงานลูกน้องยอมรับนะครับความสามารถตรงนี้เนี่ยถ้าในสายงานช่างนี่ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเชื่อมเหล็กไปก่ออิฐฉาบปูนนะครับไปทำงานตกแต่งอะไรต่างๆนี่เก่งทั้งหมดอยู่คนเดียวนะครับผมหมายถึงว่าคุณมีทักษะในการแก้ปัญหานะครับในการบริหารจัดการนะครับในการพาลูกน้องพาทีมงานเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้นะครับคุณในฐานะผู้นำองค์กรนะครับหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับคุณจะต้องมีเชาวนะครับมีสติปัญญาไหวพริบนะครับรู้จักพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆนะครับสามารถนำพาองค์กรนะครับสามารถนำพาทีมงานนะครับฟันฝ่าต่อสู้กับอุปสรรคนะครับให้ผ่านพ้นไปได้นะครับนั่นแหละนะฮะลูกน้องเขาถึงจะยอมรับนับถือในความสามารถของคุณนะครับแล้วเขาก็จะอยู่เคียงข้างต่อสู้กับคุณตลอดไปครับข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับคุณจะต้องรู้จักสร้างระบบแบบแผนในการบริหารจัดการองค์กรของคุณนะครับสร้างระบบมาตรฐานขึ้นมานะครับโดยเฉพาะในสายงานช่างนะครับนายช่างเนี่ยจะเก่งในเรื่องของงานช่างต่างๆนะครับแต่ว่าเรื่องของระบบบริหารจัดการองค์กรนะครับเรื่องของระบบเอกสารเนี่ย นายช่างต่างๆเนี่ยละเลยนะครับท่านเจ้าของกิจการเนี่ยไม่ถนัดนะครับไม่ชินไม่คุ้นนะครับผมเข้าใจอยู่นะฮะแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องสร้างนะครับสร้างระบบขึ้นมาให้องค์กรของเรานะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยนะครับมีแนวทางมีแบบแผนมีวิสัยทัศน์มีค่านิยมนะครับมีหลักปฏิบัติในการอยู่อาศัยร่วมกันในการทำงานร่วมกันในองค์กรนะครับอาทิในเรื่องของมาตรฐานการปฏิบัติงานมาตรฐานของการอยู่อาศัยร่วมกันในองค์กรนะครับเรื่องของนโยบายบริษัทนะครับ ลูกน้องหรือว่าทีมงานหรือว่าพนักงานของเราเนี่ยเขาจะไม่ได้กล่าวหาเราได้ว่าเราเนี่ยมีสองมาตรฐานนะครับเพราะว่าเรามีระบบต่างๆที่ set up ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็รับรู้รับทราบร่วมกันแล้วก็ปฏิบัติร่วมกันการทำในลักษณะนี้นะครับมันจะทำให้ทีมงานพนักงานลูกน้องเนี่ยมีเป้าหมายร่วมกันมีวิสัยทัศน์ร่วมกันมีพันธกิจร่วมกันนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะสามารถอยู่อาศัยทำงานร่วมกันในองค์กรอย่างมีความสุขครับ